โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Keep Going เกมนี้เป็นเกมแนว Horror ที่มีเรื่องราวก็คือ นี่เรื่องราวมานะครับ อันนี้เรื่องราวมานะอย่ากลัวไปเลยเพื่อน I'm here to help you มาที่เพื่อช่วยคุณ และคุณน่ะได้อยู่ที่นี่ ได้ยืนอยู่ที่อะไรนี่ อยู่ที่ที่สวยงาม Library นี่แปลว่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาความหมายแป๊บนึงนะครับ Labyrinth หามาแล้วครับผม มันแปลว่าเขาวงกต ทำไมเขาไม่ใช่คำว่า Maze อะคำนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ Labyrinth นี่ไม่เคยเจอเลย เอ๊ะไม่เป็นไร กลับไปหาในเรื่องต่อ โอเค คุณได้ยืนมาที่บนที่เขาวงกตที่สวยงาม มาเพื่อคุณอะนะ คือเขาวงกตที่สวยงามนี่เพื่อคุณ เพื่อผมงั้นเหรอ ทำไม แล้วก็คุณจะได้ผจญภัยที่นี่ และไปสนุกสนุกไปกับมัน ว้าว อันนี้ในเรื่องนะ <laughs> ก็เกมนี้เป็น Horror Short นะครับ คือ Horror ระยะสั้น เกมนี้ถูกสร้างโดย เอ้ย ไม่ใช่ถูกสร้างดิ คือสร้างภายใน 2 วันเท่านั้น เขาเขียนเท่านั้นด้วย Only make in 2 day อู้ Strange ทำไม ไม่รู้ว่า I'm going for but and something เพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเกมนี้สร้างทำไม อ๋อ แล้วเขาบอกสเปคการเล่นด้วยนะครับ สเปคไม่ไหว ไม่ต้องเล่น น่าจะเล่นไหวนั่นแหละ ใช้ RAM 4 หรือสูงกว่านั้น แล้วก็ใช้ CPU Intel i5 Gen 7 ครับ ขึ้นไป AMD ก็น่าจะขึ้นไปแล้วแหละ โอเค นี่ไงครับ เกมนี้ขึ้นฟีดพอดีเลย ลืมได้ยังไง วันที่แล้ว ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คือตอนนี้ที่ผมเล่นก็คือ ก็วันที่ 2 ที่เขาลง โอเค งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ คือไม่มีอะไรให้ตั้งค่าเลย แล้วเขาก็บอก ก็ต่างคุณด้วยนะครับเนี่ย กดเมาส์เนี่ย เมาส์ผ่านล็อกรอบแล้วก็ WSD กันทีแล้วก็กด ES แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ start เลยแล้วกัน Welcome friend your game journey just keep going ครับ นี่เขาวงกตนะ ใช่ครับ ยินดีต้อนรับครับ แล้ว อะไรอะ เมื่อก็รู้อยู่ในเขาวงกต มีอยากได้เทียนครับ เอาเทียนให้ได้ไหมอะ ให้เทียนได้ไหม มันมืดนะครับ มันมืด โอ้ เดินแบบไม่มีอะไรเลย Keep going ระวังเจ้าลูกโป่งร้าย เจ้าลูกโป่งร้าย นี่ไง โอ้โห เก็บไอ้นั่นเนี่ย เก็บโปสเตอร์ อย่าบอกว่ามันคือเกมไอ้นั้นนะ แบบคล้ายๆ Slender Man เลย ไม่ใช่คล้ายแหละ ใช่เลย เก็บโปสเตอร์ ยิ่งเก็บก็ยิ่งเร็วอะนะ
ฉันได้สร้างเขาวงกต นี้เพื่อคุณ
I build this library just for you friend เจ็ดฉันสร้างเขาวงกตนี้เพื่อคุณเลย
เลยนะเพื่อน
เจ็ดผมไม่อยากได้อะนะ เจ็ดผมยังไม่ถามเลยว่าอยากได้หรือเปล่า แต่ว่าคุณเป็นคนดีมากเลย ตรงไหน มันมืดมาก แต่บอกว่ากดวิ่งไม่ได้นะ แล้วซ่อนตัวยังไงเนี่ย นี่ไง นี่ไงเจอนะ อะไรเนี่ย ลิฟต์ ลิฟต์ยังไง ออกยังไง ออกไม่ได้ครับ ตาย ตรงนี้นี่แหละตาย เด็ด รู้ครับให้ระวังไอ้ตัวนี้ Let's play โอเค I John I don't play พูดอะไรเนี่ย เชื่อมพูดอะไร <laughs> เรียงศัพท์ไม่เถอะ ใครอยากจะเล่นแต่ผมไม่เล่น โรคตาลาย There's something you want to find อะไรสักอย่าง
คุณมีบางอย่างที่ต้องหาอีกเหรอ
What is this ผมเจออะไร อ๋อ ไม่มีอะไรเมื่อกี้ที่ผมหลอนไปเอง หน้าบูด หน้าบูด หน้าบูดหมดเลย หน้าบูด เฮ้ย นี่ไง เรื่องแสง โอเค ที่ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าอยู่ไหน แต่ผมไม่เห็นเลยนะ ให้ระวังนั่นนะ ชิดล็อก หรือว่าไม่มีอะเนี่ย หรือว่ามี แต่ก็กำลังซุ่มอยู่ ครบ5อันแล้วก็พุ่งมาเลย เป็นไปได้ไหมเนี่ย เป็นการคาดเดา ที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงมาก ถ้าประสบการณ์การเล่นเพลงพูดมั่วเลย อ่าฮะ โอ้ นี่ไงกุญแจ โอ้โห นี่ไงเจอแล้ว แม่หาตั้งนาน โอ้ วนไปกลับที่เดิมเจอ2รอบเลย วนกลับไปที่เดิมมานะ2รอบ
ฉันมีของขวัญ ให้คุณนะแต่คุณ
I make a gift for you to find friend จะให้ของขวัญงั้นเหรอ
ต้องหามันนะเพื่อน
ที่ ของขวัญอย่างนั้น ให้หาเพื่อนไปเลยนะ นี่ไงเสียงได้เลยผมจะมาหาครับ Keep going ได้เลย อ๋อเสียงวิทยุอะไร โอ้ นึกว่าจะได้เจอแล้ว ได้ครับ ผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่าของขวัญเป็นยังไง เลิฟ ประตู กุญแจ ทางตัน โอเค ไฟฉายไม่ให้ อยากได้ไฟฉายจริงๆ คือมีเทียนตรงนี้ ช่วยหยิบเทียนแล้วก็ นำทางได้ไหม นี่มีอะไรเอ่ย ไอ้รูปภาพนี่มันสื่อถึงอะไรเอ่ย มาตรงนี้อ่ะ กลับไปดูใหม่ อะไรอ่ะ Find all of them หาให้ครบก่อน โอเค โอเค หาให้ครบก่อนก็ได้ หารูปภาพให้ครบ แต่มันขาดอันหนึ่ง อ๋อ โอเค นี่ไง อู้ เสด็จนั่นเหรอ เสด็จพิเศษใส่ไข่ ได้นี่ไงอยู่น้ำ เอ้ย กระตุกนิดนึง ใช่ เขาหลดจุดเจ็บเป็กมา นี่ไงยิ้มแล้ว ยิ้ม สวัสดีครับ เอ้ย เขาชี้นำทางให้ ขอบคุณครับผม นี่ไง เปิดแล้ว ไหนของขวัญ อยากได้ของขวัญจังเลย ของขวัญอยู่ไหนเอ่ย รูปภาพเรียง อะไรนี่ Give your gift ไหนเอ่ย gift โอเค behind you
คุณทำได้เพื่อน ไม่มีอะไรให้คุณทำแล้ว ไม่ต้องเศร้าอีกต่อไป
ไม่มีการร้องไห้ไม่มีการสงสารอะไรมากกว่านี้แล้ว
ไม่ต้องคิดสั้นนะ ตอนนี้คุณสบายใจแล้วนะ
ใช่คุณสงบแล้วตอนนี้
เป็นเพื่อนกับฉันนะ
คุณเป็นเพื่อนกับฉันแล้ว ยิ้ม อีโมจิยิ้ม <laughs> เอา ในจอมืดเลย เอา แล้วเด้งเลย ยอดเลย ใช่ เป็นเกมดีนะครับ สร้างมาภายใน2วัน เป็นไปได้ยังไง 2 วันเท่านั้น สร้างเกมนี้2วันเท่านั้น และไม่สร้างต่อเลย บรา โอเค งั้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ